สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ สหวิทยาโหราค่ะ
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน ในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็มาแล้ว นะ ในเมื่อท่านอาจารย์โอมาแล้วท่านอาจารย์โอก็ จะมาดูดวงให้กับทุกคน คนละ ขอคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ให้ตามด้วยชีแรน และ ตามด้วยคำถาม นะซึ่งท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาแล้วณบัดนี้นะ กดแชร์ออกไปเซ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ หนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาแล้วเหมือนเดิม นะ กดแชร์ออกไปนะครับนะแล้วใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อปณเมตตรามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก อ่ะเข้ามาก็กดแชร์ออกไปก่อน พิมพ์ออกไป คนละ
คนละ
เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
กดแชร์ออกไปเซ คนละ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์
นะ เล่น
อาจารย์เขาไม่ต้องพูดเร็วเดี๋ยวคนเขากลัวกันหมดนะคะ
เร่งเครื่อง
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ตรงนี้เหรอ
อืม เออ
เออ
เออ นะ อย่าลืม
แล้วกลุ่มนี้ได้ปะ
ไหน
เคยเคยแชร์ปะ
เคยแชร์เขาไม่ให้เขาไม่แชร์เข้าไป
อ๋อ
พอแล้ว มาแล้วสองคนแค่นี้ก็อิ่มแล้ว <laughs> กดแชร์ออกไปซิ
คุณศศิตาอิงค่ะตอนนี้แฟนเขาคิดยังไงกับเราคะ เหมือนเขาจะให้อะไรเรานะ
อืม กดแชร์ออกไปเซ เล่นะ
ของขวัญของฝาก แค่ฝุ่นเข้าตาแชร์แล้วค่ะค่ะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาเลยค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาเลยค่ะ
ผู้มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ
อาจารย์ท็อปผู้เป็นรองประธานชมรมโหราศาสตร์ เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
มาแล้วอ่ะกดแชร์ออกไป
มีค่ะคนที่คุยอยู่ใช่คู่ชีวิตเราไหมคะ
ไม่ดูถึงจุดนั้นครับดูว่าดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันอย่างเดียวไอ้คู่ชีวิตเราไม่ดู ดูว่าไม่ค่อยดีครับปัจจุบันนะสามวันนี้
สามวัน คือมันเป็นไพ่แบบว่า พูดตรงๆว่าแบบว่า
กำลังกำลังถูกหลอกอยู่ให้มันเป็นอย่างนั้น
เออ คือเหมือนเขาสร้างภาพมายาหลอกลวงเราอะไรประมาณเนี้ย
กดแชร์ออกไปเซ่
อะไรที่เขาพูดมันไม่ค่อยเป็นความจริงเท่าไหร่นะคะอันนี้นะ จากไพ่นะ
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ นะทุกคนชอบนะครับนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อ่ะติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอ ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเทพพรหมเทวดาเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะที่ท่านอาจารย์โอ คือช่วงนี้มันเป็นยุควิกฤต ยุคที่วิกฤตสุดๆใครจะถามอะไรก็กดแชร์ออกไปก่อนคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ช่วงนี้คนมีอภิญญาจะเยอะนะคะแล้วก็ สามารถที่จะไปช่วยเหลือคนต่อไปได้ ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่าคุณมีองค์อะไรเนี่ยตรวจองค์ตรวจเทพกับเราได้นะคะสนใจทักมามีค่าครูนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นไม่ดูข้างหน้านี้นะตรวจองค์ตรวจเทพนะ
อ่ะมาแล้ว
คุณป่านยี่สิบสามมีโอกาสที่แฟนจะกลับมารักกันเหมือนเดิมไหมคะ
คุณต้องเปย์คุณต้องเลี้ยงดูเขาอย่างดี เขาถึงจะกลับมารักคุณ คุณต้องเข้าใจแซ่ เล เล
ให้ขึ้นว่าผู้หญิงมีฐานะ
กดแชร์ออกไปแซ่ ใครบอกว่าคุณต้องไปเลี้ยงดูเขาอะนะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อาจารย์ทำแกล้งมาเนี่ย
ไม่ได้แกล้งกับไพ่มันขึ้นเป็นอย่างนั้นนะ
เอา ตรงๆเลยฮะ
เออ ตรงๆไงราชินีถือเหรียญน่ะ เล่ เล่ กดแชร์ออกไปเซ่ เขาบอกว่าคนที่จ่ายประกันสังคมมาตั้งแต่ก่อนเดือนเดือนหกอ่ะตั้งแต่เราจ่ายก่อนเดือนหกอยู่แล้วแหละ
อืม
ก็มีสิทธิ์ได้ทุกคนในวันที่หกนี้ที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้อง
แต่ว่าติดต่อวันสุดท้ายพรุ่งนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะทำรายการ
อืม ไม่รู้วันสุดท้ายหรือเปล่าแต่ไปติดต่อในห้างก็น่าจะได้อยู่ถ้าจะไปติดต่อในห้าง
วันนี้เหรอ
เออ
ไปวันนี้เลยนะ
ไม่พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ไปนะ
อ่า
เล่
วันนี้เลยก็ได้
ไปติดต่อไอ้นี่ดีกว่าผ่านผ่านไอ้นี่ไปเลย call center ไปดีกว่า
ธนาคาร
ติดต่อผ่าน call center call center ไปเลยไปถามเลยขอเปลี่ยนที่โน่นเลย
อ่าแล้วแล้วธนาคารกรุงเทพล่ะ
ก็เดี๋ยวไปไง
เราต้องไปธนาคารกรุงเทพก่อน
เล่ นะดูดู
ดูดูส่วนตัวค่าครูเท่าไหร่คะ
มาในนี้ครับนะติดต่อได้ที่ Facebook ครับ
มันมีเป็นเลทหลายราคานะคะเดี๋ยวจะส่งภาพให้ดู
ติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับถ้าคุณสนใจจริงคุณต้องมาได้นะในเฟซนะติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร
ค่ะ
ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์โอสิริหนึ่งห้า นะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งนะ
อาจารย์ทบเป็นอะไร
อ้าวก็นี่ไงก็บอกเลขแล้วไง
แล้วยังไปจดทัน
ดูสิ แคปไว้เล่ เล่ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ
เออ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยซีแรนส์ และตามด้วยคำถาม เอาเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้าย นะ เข้ามากันได้ เอาละเวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้ว เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องไป อย่าลืมครับ กดแชร์ออกไป
ค่ะสำหรับดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะเท่านั้นนะคะทักแชทมาได้ถ้าสนใจค่ะ
ผมไม่ดูครับ
พรเดือนนี้น้องมายังคะ
ไม่ได้ดูครับนะน้องไหน ไม่ดูครับนะ
ท้องอะท้อง
ไอ้ท้องไม่ดูครับเราไม่ดูเรื่องท้องเอาละเวลาก็หมดแล้วนะ
ยัง
เหลืออีกประมาณสิบวิ คือเราไม่ดูเรื่องท้องแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ถามเรื่องอื่นนะคะแชร์นี่
ถ้าอยากท้องต้องไปหาหมอ
อ่า
หมอช่วยได้จริงๆดูกับเราก็เท่านั้นอ่ะ เพราะว่ามันสู้ การผ่าตัดแล้วเอาเด็กใส่เข้าไปไม่ได้ชัวร์กว่าเยอะจริงไหม การที่ผ่าตัดแล้วเอาเด็กใส่เข้าไปได้เนี่ยชัวร์กว่าเยอะเพราะอะไร เพราะเด็กที่ผ่าตัดแล้วใส่เข้าไปได้เนี่ยคือเด็กที่เจริญเติบโตได้ในท้องคนจริงๆอันนี้ชัวร์กว่า ถ้าเราจะดูตรงนี้จริงๆอ่ะผมเชื่ออย่างหนึ่ง
อ่า
การจะมีน้องมีอะไรเนี่ยคุณต้องขยัน
อ่าใช่อาจารย์อาจารย์โอ้เราจะพูดเลยว่า ขยันทำการบ้านกับแฟนนะคะ
เดือนหนึ่ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รอบ ว่ากันไปนะ หาโอกาสไป มันไม่ใช่ว่าจะมีลูกกันง่ายๆหรอกลูกปัจจุบันเนี่ย หลังจากนี้ไปยิ่งอันตรายใหญ่แค่นี้ก็นี่เมื่อกลางวันนี้ดูหนัง
คิดจะมีลูกเนี่ยช่วงเนี้ย
ดูหนังโควิดยี่สิบเอ็ดโอ้โหมันมากเลยเป็นซอมบี้เมื่อกลางวันนี้
ที่ไหน
เนี่ยในเนี่ย YouTube มีนะโควิดยี่สิบเอ็ดนะสิบเก้ายังไม่จบยี่สิบเอ็ดมานะโอ้กัดคอทีกลายเป็นซอมบี้หมดนะอันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องเล่าเรื่องเล่าหรือเปล่า
ไม่ต้องดู
หนังมันเป็นหนัง
มันเป็นหนังโควิดยี่สิบเอ็ดเออมันเป็นหนัง เออมันกว่าโควิดสิบเก้าเยอะ นี่โควิดสิบเก้าก็วอดวายกันไปเยอะแล้ว
คืออาจารย์เขาเคยบอกว่าอะไรนะถ้าถ้าช่วงเนี้ยใครมีลูกอ่ะ
ลำบากลูกอยู่ลำบาก ไม่มีดีกว่า ทำไมบอกว่าไม่มีดีกว่า เพราะคิดดูดิเกิดมานะอากาศก็เป็นพิษแล้วเนี่ยเขาพิมพ์กันทั่วไปหมดเลยว่าโควิดมากับอากาศ
แล้วคือจะมาออกไปข้างนอกเราก็ต้องใส่หน้ากากให้ทารกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันเด็กมันทรมาน นะ จริงเรื่องจริง นะเด็กมันทรมานมันมันหายใจแบบปกติมนุษย์เราเนี่ย รุ่นเก่าๆโบราณโบราณเขาก็หายใจกันเต็มปอดแต่รุ่นนี้ไม่ไม่เต็มปอดเพราะรุ่นนี้มันเป็นเจออาวุธชีวภาพมันถอดรหัสมาไปละ
อืม
โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง นะมากันได้อย่าลืม เล่นนะ <laughs> เล่นนะไปแล้วอ่ะ อ่ะ